สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกร้อยสิบสี่กันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะคะท่าน วันนี้หนูมีพระบ้าน พระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นรายการที่หกวันนี้นะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขหกได้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ คุณท่านองค์ลงรักปิดทองค่ะหลังแบบนะคะ แจ้งปิดเข้ามาได้เลยค่ะ หรือท่านใดสนใจหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทานจองทานได้องค์ไหนภายในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งขอเปิดด้วยเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะท่าน ต่อโค้ดด้านหน้าหมายเลขหนึ่งนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะ ทั้งดวงตาจมูกนะคะ ลูกประคำนะคะ เหรียญนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ไม่รอช้าแบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ทิติสีโรค่ะ วัดบ้านจานนะคะ ตำบลจาน อำเภอกันทราภิรมย์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต่อมานะคะเป็นรายการที่สองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะท่าน องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าแกะสลักมาจากไม้หรือเปล่านะคะ องค์นี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตารายการนี้แบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่รายการที่สามค่ะ องค์นี้นะคะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆนี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอองค์พร้อมเลี่ยมค่ะ วันนี้นะคะ สิ้นเดือนกันแล้วนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่ห้าที่รายการที่สี่ค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมาค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ด้านหน้ามีต่อโค้ดนะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะ ด้านบนตรงนี้อักขระคำว่าครูนะคะ ท่านใดรับนะคะ แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เฉพาะวันนี้ ส่งท้ายส่งท้ายเดือนกันนะคะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ มากันต่อนะคะที่รายการที่ห้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีค่ะท่าน เหรียญอายุยืนนะคะ แสงไฟอาจจะสะท้อนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบลงยาด้วยนะคะ แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่ศรีค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะท่านเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดค่ะ มากันต่อนะคะที่รายการที่หกค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะท่าน พ่อเงินบางคลานนะคะ ขอแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะท่าน ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ วันนี้ส่งท้ายเดือนกันแล้วนะคะ แบ่งปันเลยกันนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะ ต่อมานะคะมาที่รายการที่เจ็ดค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะคะ เป็นเหรียญกระสาบนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ สะสมเก็บเหรียญนะคะ ไม่พลาดค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยศเต็มเลยนะคะท่าน เหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑด้วยนะคะท่านรัตนโกสินทร์ศกนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญลายฉลุจุฬาลงกรณ์นะคะ บรมราชาธิราชหรือเหรียญรอห้าเช่นกันค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญกระสาบนะคะ ท่านใดสะสมเหรียญเก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นปราบห่อนะคะท่านเป็นช้างนะคะ แบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่รายการที่เก้าค่ะ วันนี้ขอปล่อยคู่ให้เลยนะคะ เป็นหมากทุยนะคะท่าน หมากทุยแล้วก็เป็นเบี้ยแก้นะคะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วคู่นี้ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านคู่นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะได้หมากทุยนะคะ หนึ่งองค์แล้วก็เป็นเบี้ยแก้ค่ะด้านหลังก็จะมีรอยจานหลวงปู่บุญนะคะ เวลาเขย่านะคะท่านรู้สึกว่ามีอ่ามหามวลสารนะคะอยู่ด้านในเบี้ยแก้ด้วยนะคะแล้วก็หมากทุยด้วยนะคะ คู่นี้ท่านใดรับวันนี้พิเศษให้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้ปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะแล้วก็องค์นี้จะเป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหรือเปล่านะคะท่าน คู่นี้ท่านได้รับสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ นี่ค่ะได้รับคู่นี้เลยนะคะเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแล้วก็พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเลยนะคะพี่ๆ ท่านใดสนใจนะคะนี่ค่ะเนื้อหามวลสารนะคะ ดีองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะฐานท่านเต็มอกท่านเต็มเศียรท่านแหลมนะคะนี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะท่านปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะเป็นกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยนะคะ กะลาแกะหลวงพ่อน้อยค่ะ นี่ค่ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะแล้วก็นี่เป็นลูกสะกดนะคะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเช่นกันมาพร้อมเลี่ยมนะคะท่าน วัดศรีสาทองนะคะกะลาแกะหลวงพ่อน้อยท่านได้รับคู่นี้ให้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิราสิริจันโท ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านเนื้อลงยาสีเขียวนะคะเป็นรุ่นที่ท่านยืนด้วยนะคะ นี่ค่ะเนื้อลงยาสีเขียวเต็มเลยนะคะท่านท่านใดสนใจวันนี้พิเศษให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาหลายท่านเยอะนะคะท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะกฐินรุ่นแรกค่ะ ในอนาคตราคาเหรียญไปไกลแน่นอนค่ะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่าน วันนี้มาปล่อยแบ่งปันนะคะให้กับท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะให้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบสามค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ศิลาเช่นกันนะคะองค์นี้เป็นเนื้อลงยาสีแดงเต็มของท่าน เจ้าของเดิมนะคะเขาไปเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้ค่ะ ปล่อยแบ่งปันราคาเท่ากันเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านดูนะคะเลี่ยมนะคะ กฐินรุ่นแรกนะคะหมายเลขเก้าหนึ่งเจ็ดเลขสวยด้วยนะท่านเลขโค้ดนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ สี่ร้อย บาทค่ะ มาต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ด้านหน้าองค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะพี่ๆ ปล่อยให้เลย สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทนะคุณท่าน วันนี้อาจจะไปไวอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีหนูไม่สบายนิดหน่อยนะคุณท่าน เสียงอาจจะแหบไปนิดนึงนะคะคุณท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูอ่าไอนิดหน่อยนะคะคุณท่านวันอาจจะไปไวนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะคุณท่านรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบทองแดงนะคะพี่ๆ แล้วก็จอบเล็กของหลวงพ่อเงินค่ะ คู่นี้ปล่อยให้เลยที่นะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ส่งท้ายเดือนกันนะคะ พี่ๆ แล้วก็วันนี้หนูไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ท่านใดรับองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขเข้ามาได้เลยค่ะ สายด่วนสายตรงโทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมเหรียญพระแก้วนะคะคุณท่านเหรียญหลวงเป็นเหรียญพระแก้วนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นกรงจักรค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะคะ พระสังวรพิมลนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะค่ะท่าน เนื้อทองแดงนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่าน เหรียญสวยนะคะ ของจริงสวยงดงามมากค่ะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะคะ วัดประดู่ชิมพีเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะ วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะท่านหลวงพ่อทวดเตารีดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ หลังเลี่ยมนะคะ พิมพ์เตารีดค่ะ ท่านได้รับแบ่งปันให้เลย สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่านเนื้อหามวลสารท่านชัดนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ แบ่งปันให้เลย ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคุณท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่าน ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะเลี่ยมกระเช้าเงินเก่าเลยนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ เขี้ยวตัวใหญ่อยู่นะคะเป็นเขี้ยวของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านท่านใดสาเครื่องรางไม่พลาดนะคะตัวนี้แบ่งปันให้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเลยนะคะ เขี้ยวเสือตัวนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะคุณท่านองค์นี้นะคะด้านหน้าองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านใดรับแบ่งปันให้เลยสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะส่งท้ายเดือนนะคะพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะมาต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบสองค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะท่าน หน้าเหรียญท่านชัดนะคะก็มาพร้อมเลี่ยมกรอบหักกรอบแข็งแรงนะคะปล่อยให้เลยสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะฉลองยุคครบแปดรอบค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขยี่สิบสามค่ะองค์นี้นะคะท่านเป็นพระกิ่งนะคะ นี่ค่ะเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งปาวเรศนะคะอยู่ในเลี่ยมองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่านได้รับนะคะปอแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยตะกรุดดอกนี้ค่ะท่าน เป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินนะคะ เนี่ยค่ะหัวท้ายตะกรุดนะคะท่านขดด้วยนะคะด้านนอกก็จะเป็นถักเชือกเดิมๆค่ะ ท่านใดเราวันนี้พิเศษให้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาหาหนูได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ